สวัสดีครับท่านผู้ชม ผู้ติดตามใหม่ ผู้ติดตามเก่า สวัสดีตอนเช้า ชีวิตในเมือง วิถีชีวิตคนในเมือง ทำกับข้าวกินครับ กับข้าวง่ายๆ
โอ้โห
วันนี้มีของฝาก
ดีเลย
ของฝากจากบ้านนา เป็นปูนา ปูนาตัวใหญ่ๆ ตัวงามๆ
มือปืนกันกันกัน
ใส่กล่องดีมากครับ ใส่กล่องใส่ฟางมาเจาะรูด้วยครับ น่าจะเป็นประมาณ 4-5 โลครับ ปูนา แล้วก็มีแบบต้มด้วยครับ แบบต้ม น่าจะประมาณถุงละ 2 โล ถุงหนึ่งประมาณ 2 โล มีสามถุงด้วยกัน เอามาแบ่งกันกินครับพี่น้อง เอามาฝากพี่น้องทำงานในเมือง มาดูกันว่าสวยงามไหมครับ ปูนา สวยงามมากครับ ปูนาช่วงนี้มันมากครับ แล้วก็มาทำเมนู น้ำพริกปูนา น้ำพริกปูนาหรือป่นปูนาครับ ป่นปูนา ปูนาที่สุกแล้วเรามาต้มกับน้ำปลาร้า ปลาร้าครับ ต้มให้เดือดเลยครับ ต้มให้เดือดแล้วเราจะมาป่นปูนาครับ เมื่อน้ำเดือดได้ที่แล้ว น้ำปลาร้าเดือดได้ที่ เราก็จะไปทำเมนูป่นปูนาครับ แกะขาแข็งๆ ออกครับ แกะขาแกะกระดองออกครับ ปูนาอันนี้เป็นตัวเล็กครับ ไม่ขนาดใหญ่เท่าไหร่ครับ ตัวใหญ่ก็มีแต่มีน้อยครับ แกะออกครับ มีเยอะประมาณ 20 ตัวครับ ตำป่นวันนี้ครับ อันที่เหลือเราก็ใส่ตู้เย็นไว้ป่นกินวันหลังต่อไปครับ หรือบางคนก็เอาทำเมนูผัดปูนาผัดผงกะหรี่ก็มีครับ ผัดใส่ต้นหอมก็อร่อยดีครับ หรือว่าจะทำเป็นปูนาชุบแป้งทอด ตัวสุกๆ นี่นะครับ มาชุบแป้งทอด เอาไปกินกับส้มตำครับ กินกับส้มตำก็อร่อยดีครับ บางคนก็ทำลาบปูนา ทำได้หลายอย่างครับ ลาบปูนาก็ได้ครับ แกงอ่อมปูนาก็ได้ครับ ช่วงนี้ปูนากำลังออกเยอะครับ ขอบคุณป้าที่ส่งมาให้ครับ ขุดมาให้ ฝากมาให้ แบ่งกันกิน แบ่งกันเอาไปกินกันครับ มาจากบ้านนา ของอร่อยบ้านนา ไม่ได้กินนานก็อยากกินครับ ต่อไปเราจะทำการตำครับ ตำให้ละเอียดนะครับ ใช้เวลาตำนานพอสมควรครับ ตำให้ละเอียดนะครับ ค่อนข้างแข็งเหมือนกันครับ ตำให้ละเอียดนะครับ ใช้เวลานานพอสมควรครับ ตำปู จากนั้นเราก็จะมาปรุงครับ วันนี้เราใช้พริกผงครับ พริกผงที่เราคั่วไว้ผสมครับ บางคนก็ชอบพริกสดครับ บางคนพริกสดเอาไปคั่วก่อน พริกสดไปคั่วก่อนแล้วมาตำครับ แล้วแต่ใครจะชอบครับ อันนี้สูตรนี้เป็นพริกป่นครับ พริกป่น ใส่พริกป่นไปครับ ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ ไม่ชอบเผ็ดก็ใส่น้อยๆครับ บางคนก็ใส่มะกอกด้วยครับ ออกเปรี้ยวๆครับ บางคนชอบแบบน้ำเยอะก็ใส่น้ำเยอะครับ หรือว่าจะชอบแบบเข้มข้นก็ใส่น้ำน้อยๆครับ ใส่ 2 ทัพพีหรือทัพพีเดียวก็พอครับ แต่ละคนชอบไม่เหมือนกันครับ เอาที่เราชอบครับ ปูนาเยอะมากครับ กินได้หลายวันนะครับ ใส่ตู้เย็นไว้ เอาไปแบ่งกันกินแบ่งกันทานครับ แซ่บๆด้วยกันวันนี้ครับ เมื่อตำได้ที่แล้วก็ปรุงครับ ปรุงแล้ว ปรุงแซ่บๆครับ วันนี้ไม่ได้ใส่มะกอกครับ เอาแบบธรรมดาครับ บางคนก็ชอบเปรี้ยวๆใส่มะกอก ใส่ต้นหอม บางคนก็ใส่หอมแดงครับ มากินข้าวกันครับวันนี้ ป่นปูนา ป่นปูนา ปิ้งปลาตัวใหญ่ แล้วก็ผักลวก แซ่บๆกันครับวันนี้ อร่อยแน่นอน ป่นปูนาผักลวก กินด้วยกันครับ แซ่บคักแซ่บขนาด ปลาตัวใหญ่ครับ อร่อยมากเลยครับวันนี้กับข้าวบ้านๆอร่อยถูกใจ ป่นปูนาครับ ไม่ได้ใส่มันปูด้วยครับ ก็เลยไม่ค่อยมันเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเวลาเร่งรีบครับ ก็เลยไม่ใส่ปูมัน ตำเอาแต่เนื้อครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ